รวมทุกเรื่องที่คุณจะต้องรู้ก่อนจะตกลงว่าจ้างทนายความ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่อง srisunglaw ที่จะเอาสาระน่ารู้เทคนิคดีๆเกี่ยวกับวิชาชีพทนายความมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องนึงที่ถูกถามเข้ามาบ่อยมากเลยนะครับในการเป็นทนายความก็คือมีเรื่องอะไรที่เราจะต้องรู้บ้างก่อนที่เราจะไปตกลงว่าจ้างทนายความมีเรื่องอะไรที่ต้องคุยให้เคลียร์คุยกันให้ขาดก่อนสำหรับข้อแรกเลยนะครับสำหรับการว่าจ้างทนายความเนี่ยก็คือการคุยตกลงกันเรื่องของราคาว่าจ้างรวมถึงค่าธรรมเนียมค่าเดินทางค่าใช้จ่ายต่างๆกันให้เคลียร์ให้ชัดเจนก่อนทนายความจะทำงานได้ดีเนี่ยนะครับมันจะต้องมีการคิดค่าทนายความที่เหมาะสมให้ทนายความทำงานได้อย่างสบายๆแล้วก็มีมาตรฐานวิชาชีพการคิดถูกเกินไปแน่นอนว่ามีปัญหานะครับซึ่งการที่เราจะตกลงว่าจ้างทนายความควรจะคุยกันให้เคลียร์เลยว่าค่าทนายความในคดีเนี้ยเท่าไหร่อย่างผมเนี่ยเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทแล้วก็ต้องเคลียร์ด้วยว่าว่า ห้าหมื่น บาทเนี่ยรวมค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยไหมค่าที่พักอะไรต่างๆรวมถึงค่าธรรมเนียมศาลอะไรเนี่ยเพราะว่าการฟ้องคดีมันก็จะมีค่าใช้จ่ายต่างๆแยกต่างหากหลายอย่างนะครับเช่นค่าธรรมเนียมศาลที่ต้องวางศาลค่าส่งหมายค่าตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานค่าใช้จ่ายในการรังวัดแล้วแต่ละคดีเนี่ยมันก็มีเวลาเวลาในการเดินทางไม่เหมือนกันบางคดีไปศาลสองนัดก็จบแล้วบางคดีไปเป็นสิบนัดเพราะฉะนั้นเราควรจะคุยเรื่องค่าใช้จ่ายกันให้เคลียร์ตั้งแต่ต้นเลยจะได้ไม่เกิดปัญหาหรือข้อผิดใจภายหลังทนายความเองก็จะไม่ต้องมาเบิกยิบเบิกย่อยคุณเองก็จะสบายใจว่าคุณมี budget มีงบประมาณที่เท่าไหร่และมันจะไม่เกินกว่างบประมาณตรงนี้ซึ่งเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายต่างๆในการดำเนินคดีมีอะไรบ้างผมเคยทำคลิปอธิบายไปแล้วแหละว่าการฟ้องคดีเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างก็ไปติดตามรับชมกันได้ต่อมาพอคุยกันเรื่อง budget เรื่องราคาครบถ้วนแล้วเนี่ยนะครับก็ควรจะคุยกันด้วยว่าการแบ่งจ่ายจะจ่ายยังไงตัวอย่างเช่นเริ่มจ่ายตอนทำสัญญาครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็ไปขึ้นศาลอีกครึ่งหนึ่งหรือถ้าเกิดไปติดตามยึดทรัพย์บังคับคดีมาได้จะได้กี่เปอร์เซ็นต์การตกลงว่าจ่ายงวดเดียวตอนทำสัญญาแล้วทนายดูคนดูแล cover อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คุยกันแต่ราคาอย่างเดียวแต่พอถึงเวลาจะจ่ายบอกเสร็จคดีก่อนค่อยจ่ายก็ไม่มีทนายความระดับวิชาชีพคนไหนทำให้อย่างแน่นอนนะครับต่อมานะครับก็คือคุยกันเรื่องขอบเขตงานกันให้ชัดเจนว่าทนายความมีหน้าที่จะต้องทำงานถึงชั้นไหนเพราะว่าการว่าความในชั้นศาลหรือการมีคดีความเนี่ยมันแบ่งออกเป็นหลายช่วงหลายตอนมากเลยไม่ว่าจะเป็นคดีอาญาอาจจะเริ่มจากกระบวนการชั้นสอบสวนชั้นพบตำรวจชั้นไปพบอัยการสู้คดีในชั้นศาลศาลชั้นต้นพิพากษาก็มีชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาถ้าเป็นคดีแพ่งก็อาจจะเริ่มตั้งแต่การยื่นฟ้องการไกล่เกลี่ยการสืบพยานพอศาลตัดสินก็ต้องมีการบังคับคดีมีการอุทธรณ์มีการฎีกาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราควรจะคุยให้ชัดเจนเลยนะครับแล้วหน้าที่ของทนายความเนี่ยมีถึงชั้นไหนนะครับว่าความในศาลชั้นต้นอย่างเดียวอุทธรณ์ฎีกามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บังคับคดีมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่กระบวนการชั้นสอบสวนมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แบ่งจ่ายยังไงเราก็ควรคุยถึงตรงนี้ให้มันชัดเจนนะครับจะได้ไม่ผิดใจกันทีหลังว่าเอ๊ะทำไมทนายความไม่ตามเรื่องต่อให้ไม่ดูเรื่องให้ถึงบังคับคดีอะไรเงี้ยเพราะบางทีเนี่ยราคาที่คุยกันอาจจะคุยกันถึงแค่ว่าความอย่างเดียวไม่ได้รวมถึงการบังคับคดีอะไรต่างๆต่อมาข้อที่สี่ก็อันนี้จะใช้กับทนายความสำนักงานใหญ่ๆหรือว่าทนายความที่เป็นระบบสำนักงานมีลูกน้องค่อนข้างเยอะเหมือนตัวผมเองเนี่ยคือต้องตกลงกันเรื่องของตัวทนายความที่จะขึ้นว่าความกันให้ชัดเจนคือ ทนายความที่เป็นระบบสำนักงานก็จะมีตัวหัวหน้าสำนักงานเช่นตัวผมแล้วก็จะมีทนายความคนอื่นๆอย่างสำนักงานผมก็มีทนายความประมาณสิบคนแน่นอนว่าทุกคดีที่มันเข้ามาหรือเข้ามาหาผมเนี่ยผมไม่สามารถแยกร่างไว้ว่าความเองได้ทุกเรื่องแต่ว่าทุกเรื่องเนี่ยมันก็ต้องอยู่ภายใต้ความดูแลความรับผิดชอบของทนายความหัวหน้าสำนักงานแต่เวลาไปขึ้นว่าความเนี่ยทนายหัวหน้าสำนักงานไม่สามารถแยกร่างไปว่าความได้ทุกเรื่องหรอกนะครับศาลก็จะนัดคดีซ้อนนัดคดีชนกันหัวหน้าสำนักงานเนี่ยเขาก็ต้องดูว่าแจกจ่ายงานไปตามความรู้ความสามารถของทนายความแต่ละคนคดีครอบครัวเฮ้ยก็อาจจะเป็นทนายผู้หญิงคนนี้คุยเจรจาเก่งเฮ้ยคดีนี้มันอาจจะต้องลุยหน่อยอาจต้องใช้ทนายความผู้ชายที่บู๊บู๊หน่อยคดีนี้ฝ่ายตรงข้ามกวนมากเลยก็ต้องใช้ทนายความที่ใจเย็นหน่อยคดีนี้เหมาะกับใช้ทนายแบบนี้หัวหน้าสำนักงานเนี่ยมีหน้าที่วางรูปคดี train ทีมงานจัดทีมงานไปให้เหมาะสมกับสภาพงานเพราะฉะนั้นตอนว่าจ้างทนายความเนี่ยก็คุณคุยให้เคลียร์เลยว่าจะให้ทนายคนไหนว่าความในสำนักงานนะครับหรือ request ว่าหัวหน้าสำนักงานจะต้องไปเองก็คุยกันให้ขาดเพราะอันนี้เจอกันบ่อยนะครับเจอกันบ่อยมากๆเลยก็คือว่าตกลงว่าจ้างหัวหน้าสำนักงานแต่ตอนไปว่าความจริงๆอ่ะหัวหน้าสำนักงานไปไม่ได้ผมเองก็เจอบ่อยผมก็เลยทุกวันนี้ก็คือคุยกับลูกความให้เคลียร์ให้ขาดเลยว่าผมเองเนี่ยจะไปว่าความคดีประเภทไหนบ้างหรือหากคุณอยากให้ผมไปว่าความเองผมก็ไปได้แต่แน่นอนว่าค่าว่าความมันจะต้องสูงกว่าลูกน้องผมที่ผมไปเพราะว่าผมถือว่าผมมีประสบการณ์มีฝีมือมีอะไรมากกว่าแล้วก็บางคดีอย่างคดีฟ้องชู้คดีหย่าอะไรกันอย่างเงี้ยมันเป็นคดีง่ายๆที่มันสามารถส่งทนายความคนอื่นไปได้แล้วคุณก็จะเสียค่าใช้จ่ายน้อยกว่าก็จะพยายามแนะนำว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้ความดูแลของหัวหน้าสำนักงานแต่ส่งเด็กๆส่งน้องๆส่งทนายความระดับลดดันลงไปก็น่าจะเป็นประโยชน์กว่านะครับข้อห้าเนี่ยอย่าลืมคุยให้เคลียร์ถึงเรื่องแนวทางการดำเนินคดีและโอกาสแพ้ชนะนะครับแน่นอนว่าทนายความเนี่ยไม่สามารถจะบอกโอกาสแพ้ชนะได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกเพราะว่าคดีต่างๆเนี่ยมันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่อาจจะแพ้ชนะคดีกันได้แต่ทนายความเนี่ยต้องสามารถบอกได้ว่าคดีเนี่ยมีโอกาสแพ้ชนะมากแค่ไหนเพราะว่ามีข้อเท็จจริงข้อกฎหมายพยานหลักฐานตรงไหนบ้างที่จะทำให้แพ้ให้ชนะคดีการที่ทนายความวางรูปคดีตั้งแต่ต้นเนี่ยก่อให้ผลประโยชน์หลายอย่างเช่นมันเป็นผลดีต่อการที่เราตัดสินใจของเราว่าเอ๊ะคดีนี้เราจะสู้ต่อหรือเราจะเจรจาไกล่เกลี่ยเรามีอำนาจต่อรองแค่ไหนเราจะเป็นต้องหาพยานหลักฐานตรงไหนต้องระวังตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะว่าจ้างทนายความเนี่ยไม่ใช่มาถึงก็บอกว่าผมชนะแน่จ่ายเงินไปเลยมันไม่ใช่มันต้องมาคุยแนวทางกันให้ละเอียดก่อนว่าคดีมีโอกาสแพ้ชนะตรงไหนควรจะไกล่เกลี่ยแค่ไหนเปอร์เซ็นต์แพ้ชนะเราเท่าไหร่นะครับต่อมาข้อที่หกที่ผมเน้นย้ำมากๆเลยก็คือห้ามโกหกทนายความนะครับทุกอย่างที่คุณบอกทนายความเป็นความลับทนายความไม่สามารถเผยแพร่ได้แล้วถ้าหากคุณโกหกทนายความเนี่ยทนายความแล้วเชื่อคุณเข้าไปเนี่ยทนายความก็จะวางรูปคดีผิดพลาดแล้วก็ส่อให้เกิดความเสียหายกับตัวคุณเองแล้วก็กับทนายความตัวอย่างเช่นหากคุณโกหกทนายความแล้วให้ทนายความไปฟ้องคดีอาญาความมาแตกในชั้นศาลคุณก็โดนฟ้องกลับทนายความก็อาจจะโดนฟ้องกลับด้วยต้องระมัดระวังมากหรือว่าคุณมาโกหกทนายความในคดีอื่นๆก็ทำให้ทนายความแทนที่จะแก้ปัญหาได้ถูกต้องเนี่ยนะครับก็หลงเชื่อคุณก็ไม่ได้ระมัดระวังไม่ได้แก้ปัญหาก็อาจจะทำให้คดีแพ้ได้ต่อมาข้อที่เจ็ดที่อยากจะฝากไว้เลยก็คือว่าหากคุณตกลงว่าจ้างทนายความแล้วหรือมีทนายความอยู่แล้วเนี่ยห้ามไปปรึกษาทนายความคนอื่นเคยได้ยินคำว่ามากหมอมากความไหมครับก็คือยิ่งมีที่ปรึกษาเยอะแทนที่จะดีนะครับถ้าเกิดที่ปรึกษาเหล่านั้นเนี่ยเขา ไม่ได้โคกันไม่ได้ทำงานร่วมกันเนี่ยจะเป็นผลเสียมากกว่า เมื่อคุณตกลงว่าจ้างทนายความจ่ายเงินให้เขาไปแล้วนะครับไว้ใจเขาว่าความให้คุณแล้ว คุณก็ต้องเชื่อใจเขามีอะไรคุณต้องปรึกษาเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่ดูแลรูปคดีมาตั้งแต่ต้นเห็นเอกสารเห็นพยานหลักฐานทั้งหมดเขาจะให้คำแนะนำกับคุณได้ถูกต้องอย่างมากที่สุดการที่คุณมีทนายความแล้วคุณก็ไปปรึกษาคนโน้นทีไปปรึกษาคนนี้ทีไปปรึกษาคนที่ไม่ใช่ทนายความบ้างโดยที่เขาไม่เห็นเอกสารไม่เห็นหลักฐานในสำนวนทั้งหมดแทบจะไม่มีเวลาดูเอกสารในสำนวนคุณเลยแล้วเขาแนะนำคุณมาคุณก็ไปเชื่อเขาแล้วคุณก็มาเถียงกับทนายความคุณเนี่ยผมเห็นพังมานักต่อนักแล้วเพราะฉะนั้นคุณมีทนายความคุณต้องปรึกษาทนายความคุณหากคุณไม่พอใจทนายความคุณเห็นไม่ตรงกันคุณก็ควรจะต้องขอเปลี่ยนทนายหรือถ้าหากคุณต้องการให้คนอื่นที่มีความเชี่ยวชาญมาช่วยคุณคุณก็ต้องคุยทนายคุณให้เรียบร้อยแล้วก็ตกลงกันว่าอนุญาตให้เขาเข้ามาไหมให้มาช่วยกันดูอะไรยังไงไหมก็จะเป็นประโยชน์มากที่สุดสำหรับเจ็ดข้อที่ผมฝากไว้ในนี้ก็คือสิ่งที่คุณควรจะต้องรู้เกี่ยวกับการว่าจ้างทนายความแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่คนที่มีคดีความต้องการอยากจะว่าจ้างทนายความนะครับหากถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กดติดตามช่อง srisunglaw นะต้องการสอบถามอะไรก็สอบถามได้ตามช่องทางข้างล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ